มาย่อหน้านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากว่า workspace นั้นเนี่ย เป็นแบบ closed door คือมีประตู เป็นสำนักงานที่มีประตูปิดนะไม่ใช่เป็นออฟฟิศแบบเป็นแค่อะไรนะ partition กั้นไม่มีประตูอะไรนะ คือถ้าเป็นออฟฟิศที่มีประตูปิดเนี่ยนะ การปรับตั้งสภาวะสบายเชิงความร้อนเฉพาะในห้องนั้นเนี่ย ด้วยการไปควบคุมหรือปรับตั้งอุณหภูมิของพื้นที่เพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไปขัดแย้งนะครับ กับพื้นที่ทำงานที่อยู่รอบๆได้นะครับเนาะก็นึกออกใช่ไหมครับ คืออย่างที่เราวาดรูปในคลิปเมื่อกี้เนาะคือสมมุติมันเป็นระบบกลางที่จ่ายลมเหมือนเหมือนกันทั้งพื้นที่เนี่ย แล้วเราดันเป็นออฟฟิศที่มีประตูกั้นแยกต่างหากเสร็จแล้วเราก็ปรับตั้งอุณหภูมิของเราเนี่ยนะแบบที่เรารู้สึกว่ามันสบายเนี่ย แต่ไอการปรับตั้งของเราเนี่ย มันกระทบทั้งระบบเลยนึกออกไหมครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันคุมด้วย ประมาณว่าตั้ง set point หรือเทอร์โมสตัทเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือประโยคแรกที่เขาอธิบายเนาะว่าถ้าเกิดมันเป็นออฟฟิศที่มีประตูกั้นแยกออกไปต่างหากแล้วเราไปปรับตั้ง space temperature นี่เนาะมันก็อาจจะไปตีกับห้องข้างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ Standard ห้าสิบห้า เวอร์ชันใหม่เนี่ย สองพันยี่สิบ เนี่ยกำหนดให้ว่าจะต้องมีมาตรการนะครับ ในการควบคุมภาวะสบายเนี่ยหลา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 ยตัวแปรนะหลายหลายหลายมาตรการโทษทีนะครับ เพื่อที่จะเอ่อเพื่อที่จะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Standard ห้าสิบห้า เวอร์ชันสองพันยี่สิบ เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการกำหนดมาตรการภาวะสบายเนี่ยหลายหลายอันนะครับสำหรับการที่ทำให้คลาสของการควบคุมสภาพแวดล้อมภายในเชิงความร้อนนี่นะมันดีขึ้นนะครับคลาสที่ยังจำได้นะครับที่เขาแบ่งคลาสหนึ่งถึงห้ามีการควบคุมตั้งแต่ไม่มีการควบคุมเลยจนถึงมีการควบคุมแบบหลายๆตัวแปรพร้อมๆกันได้อะไรอย่างนี้นะครับการที่ระบบควบคุมมัน coordinate กันนะมันประสานงานกันเนี่ยระหว่างพื้นที่ทำงานที่มันอยู่ติดๆกันเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ที่จะป้องกันพื้นที่ทำงานทั้งหมดนั้นนะจากการที่จะมีการเรียกว่าตีกันนะ battling นะครับเป็นเป็นการตีกันในเชิงความร้อนนี่นะระหว่างระหว่างแต่ละพื้นที่นะครับ Battle ก็แปลว่าตีกันอยู่แล้วเนาะก็คืออย่างที่บอกแหละ พื้นที่เดียวกัน คนนั้นร้อนคนนี้เย็นปรับอุณหภูมิทีมันก็กระทบทั้ง ทั้งพื้นที่สำนักงานเลยอะนะ มันก็เลยเป็นการเรียกว่าตีกัน thermally battling นะครับ การควบคุมแล้วก็การประสานงานกันนะครับ ของแต่ละ ของมาตรการ ควบคุมเรื่องภาวะสบายหลาย ๆ ตัวแปรนี่นะ ในแต่ละ workspace เนี่ย ก็สามารถ เรียกว่าสามารถ ทำให้เกิด ทำให้สำเร็จได้ดีที่สุดนี่นะ ก็คือการที่เรามี workspace controller นะครับ มีระบบควบคุม ที่ workspace เลยแบบตามที่เขียนไว้ในรูปที่หนึ่งนะครับ ซึ่งให้การสื่อสารระหว่างกันเนี่ย ก็แสดงได้แสดงไว้ด้วยเส้นประนะครับ dash line นะครับ เอ่อลองดูรูปที่หนึ่งอีกรอบนะ เดี๋ยวลืม แล้วเนี่ยที่บอกว่ามันมีหลาย ๆ เลเวลใช่ไหมตั้งแต่ plant system zone แล้วก็สำคัญสุดก็คือตัวนี้เนาะ ที่ว่าควบคุมเฉพาะคนได้ occupant network level ไอ้ เส้นประพวกนี้ก็เป็นตัวแสดงว่ามันมีการสื่อสารกันอยู่เนาะระหว่างระบบนะครับ ระหว่าง ตัว controller นะตัวควบคุมตัวต่างๆนะครับ นี่เนาะ มาถึงนี่แล้ว dash line แล้วก็ ไอ้ระบบควบคุมของระดับ workspace เนี่ยในรูปที่หนึ่งเนี่ย ก็ควบรวมเอานะครับ หรือว่ามีการสื่อสารนะครับ ระหว่างชุดของเซนเซอร์นะ array มันหมายถึงชุดหรือว่า หลาย ๆ อันนะแผงหรือเป็นชุดเป็นแผงอะไรแบบนี้นะครับ ระบบควบคุมใน workspace นะครับ ในรูปที่หนึ่งเนี่ย ก็รวมเอานะครับ หรือว่ามีการสื่อสาร นะครับ ในภายในไอ้ตัวนี้นะครับ ชุด เซนเซอร์นะครับ ในพื้นที่ทำงานนั้นใน workspace นั้นนะครับ ทีนี้พอมันบอกว่าเป็นเซนเซอร์ array นี่แปลว่า มันมีมากกว่าหนึ่งเซนเซอร์แน่ๆเขาก็จะไล่ให้ดูว่าเนี่ย เซนเซอร์พวกนี้นะ มันรวมไปถึง ความสามารถในการ วัดอุณหภูมิเฉพาะจุดนั้นนะครับ วัด อุณหภูมิเออวัดความชื้นนะครับ วัดว่ามีคนอยู่ไม่มีคนอยู่นะครับ occupancy แล้วก็บรรดาตัวแปร ด้านคุณภาพอากาศ บางตัวที่ที่ ที่ พื้นที่แบบนั้นเขาเขาออกแบบไว้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นดีไซเนอร์เขาต้องการ ให้พื้นที่นั้นๆสามารถควบคุมตัวแปรบางอย่างเป็นการเฉพาะได้นะ ฝรั่งก็จะใช้คำนี้เนาะ certain parameter ก็คือเป็น parameter อะไรก็ไม่รู้แหละนะ แต่ว่ามันจะมีบางตัวที่เขากำหนดไว้แน่นอนว่าเออฉันอยากให้ พื้นที่นั้นนะสามารถควบคุมตัวแปร อะไรได้บ้างนะครับ เนาะ ก็คือเนี่ย ตัว controller ในระดับ workspace เนี่ย อย่างน้อยๆนะครับ อันนี้คืออย่างน้อยๆนะ minimum นะ อย่างน้อยๆนะ ต้องคุมอุณหภูมิได้นะครับ คุมความชื้นได้ ดูได้ว่ามีคนอยู่ไม่อยู่ แล้วก็ อาจจะรวมไปถึงการควบคุมตัวแปรอื่นๆที่เฉพาะเจาะจงนะตามที่เขาออกแบบไว้ว่าจะให้คุมอะไรบ้างนะครับ